ราคายางวันนี้ประจำวันที่ 3 มกราคม 2565 ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทย ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย น้ำยางสดนั้นหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 3 มกราคม 2565 ราคากิโลกรัมละ 48 บาทค่ะ เป็นราคาที่ทรงตัวนะคะ ไม่ปรับขึ้นปรับลง เป็นราคาที่สอบถามจากบริษัทและสมาคมยางคน ต่อกันที่ราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 3 มกราคม 2565 ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 53 บาท 88 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน ราคาอยู่ที่ 56 บาท 13 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% อยู่ที่ 46 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมจ้า เอกสารที่เหลือกี้แปะไว้หลังจากนี้ ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า